สวัสดียามบ่ายนะคะ เลิกงานแล้วค่ะพี่น้องวันนี้เลิกงานเร็วครึ่งชั่วโมง <coughs> ตอนนี้อยู่5 นาที 3 โมงเนาะ ก็ เลิกเร็วกว่าปกติพรุ่งนี้อาจจะเลิกเร็วกว่านี้เนาะรอดูสถานการณ์ของเด็กพรุ่งนี้ก่อน วันนี้ก็จะมีแดดตอนกลางวัน ตอนนี้ก็แดดหายหมดแล้วเพราะว่าฝนกำลังจะมาฝนหรือหิมะเรายังไม่แน่ใจนะคะพี่น้องรอดูเนาะ temperature ก็จะอยู่ที่บวก 0.5 จะลบแล้วนะคะพี่น้องอาจจะเป็นหิมะก็ได้เราก็ไม่แน่ใจเนาะว่าคืนนี้จะเป็นหิมะหรือเปล่าดู เมฆนะคะเมฆนี้อาจจะแปลเป็นหิมะก็ได้มันไม่แน่นอนพี่น้องเพราะหิมะมันยังไม่ตกเลยเนาะ โอเคค่ะกลับบ้านกันนะคะ <coughs> ก็เมื่อเช้าตื่นมาก็สบายดีแต่เช้าเนาะทำงานทั้งวัน พอเปลี่ยนเสื้อผ้าจะกลับบ้านพี่น้องอู้จะเป็นลมไหม จะเป็นลมร้อนวูบเวียนหัวตึ๊บ ร้อนทั้งตัวเลยต้องรีบอาบน้ำเลย อาบน้ำให้มันแบบว่าดับความร้อนเนาะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้พี่น้องสวแล้วต้องแบบว่า ระวังเนาะ สบายทั้งวัน พอเปลี่ยนเสื้อผ้าจะกลับบ้านวันนี้กะว่าจะไม่อาบน้ำใช่ไหม <coughs> พอเปลี่ยนเสื้อผ้ารู้สึกว่าวูบ เวียนหัว <coughs> ก็เลยต้อง กลับไปอาบน้ำอีกรอบหนึ่งน้ำมันลงอีกแล้วเมื่อเช้า59ตอนนี้เหลือ 14.28 สวัสดีค่ะน้องกวาง อุ้ยจะทำยังไงกับชีวิตน้องกวางเป็นสวแล้วก็ลำบากเป็นหวัด2 อาทิตย์เยอะ วันนี้ว่าจะดีขึ้นจะดีขึ้นพอทำงานแล้วเอาอีกแล้ว ก็เลยต้องกลับไปอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับไปอาบน้ำคืนเนาะค่อยชั่ว ก็ไม่กล้าขับรถนะตอนแรก เพราะมันมึนหัวเนาะ นอนเต็มที่แล้วเนาะ สวัสดีค่ะป้าดาป้าดาขอบคุณมากนะคะวันนี้ไลฟ์เร็วครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเลิกงานเร็วครึ่งชั่วโมงเนาะก็กลับบ้านเลยรู้สึกมึนหัว ขนาดเมื่อคืนนี้นอนสบายสบายนอนตั้งแต่ทุ่มยัน นอนตั้งแต่ทุ่มยันเช้าหลายชั่วโมงอยู่นะ ตื่นมาก็กระปรี้กระเปร่า <coughs> พอจะกลับบ้านนะดูนี่เมฆนี่ที่เป็นดำๆนี่นะไม่แน่ใจว่าจะเป็นหิมะหรือเมฆฝนรอดูกันคืนนี้เนาะพี่น้อง ไม่แน่ใจเนาะสวัสดี10 ล้านดวงใจค่ะ ทักทายกันนะคะขับรถสายแว่นสายตายาวก็มองใกล้ไม่เห็นเนาะ <coughs> ไม่แน่ใจว่าเมฆดำนี่จะเป็นเมฆ ฝนหรือจะเป็นเมฆหิมะพี่น้องหิมะยังไม่ตกเลยวันนี้วันที่21แล้ว ฉลองคริสต์มาสแล้วพรุ่งนี้ทำงานอีกครึ่งวันก็ <coughs> หยุดเนาะ ทำวันที่2นะคะพี่น้อง มีเด็กอยู่ไม่กี่คนก็ไม่ยอมปิดเนาะ <sighs> เมืองไทยเป็นยังไงบ้างฝนตกแดดออกร้อนหนาวกันหรือเปล่า เพราะเราก็ดูแต่ข่าวชายแดนเนาะช่วงนี้ ลุ้นแต่ข่าวชายแดนนั่นแหละบ้านเรา <coughs> ต่างจังหวัดก็ภาคอื่นก็ไม่ได้ลุ้นพี่น้องเอ้ยไปลุ้นอยู่ชายแดนเรานั่นแหละ บอกให้ไปหามันที่พนมเปญ เอาสักไข่สักลูกหนึ่งไปให้มันน่ะรับรองมันยกธงขาวแน่ ก็แกล้งบอกว่า มันมีฐานตั้งอยู่ในนั้นน่ะ BSQ อ่ะมันไปตั้งอยู่ในบ้านของมันน่ะก็อ้างไปดิ อ้างที่เอาไข่ไปหย่อนสักลูกหนึ่งอ้างว่ามันเอา ตั้งฐานเนาะ งั้นมันไม่จบเด้ มันไม่ยอมยกธงขาว แล้วมันยิงมั่วเนาะยิงมั่วช่วงเนี้ย โอ้โหบ้านเป็นหลังไหม้ทั้ง แล้วใครมันจะมารับผิดชอบให้ล่ะ คราวที่แล้วก็ยังไม่ได้กันหมดเลยยังไม่อะไรเลยคราวที่แล้วนะ และคราวนี้หนักกว่าคราวที่แล้วอีกเยอะอีกต่างหากรัฐบาลจะรับไหวไหม ค่าใช้จ่ายอะ เนาะ ว่ากันไหม พูดแล้วมันเคี้ยวนะ <coughs> เอาไข่ ดิบไปโยนสักลูกหนึ่งดู อ้างว่ามันเป็น ตั้งฐานอยู่ตรงนั้น มันตั้งอยู่แล้วไง รอบบ้านมันน่ะ โอ้โหมาแน่คืนนี้น่าจะเป็นหิมะเนาะ ขอให้เป็นแค่ฝนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้เป็นแค่ฝน ไฟแดงไฟเขียว เป็นหวัดจ้านี่ยังไม่หายเหมือนกันเลยป้าดาเอ้ย2 อาทิตย์แล้ว เมื่อกี้เปลี่ยนเสื้อผ้าว่าจะไม่อาบน้ำ หน้ามืดต้องถอดเสื้อผ้าไปอาบน้ำแล้วออกมาไม่งั้นขับรถไม่ได้เด้ เนี่ยเมื่อคืนก็นอนเต็มอิ่มนะ เป็น2 อาทิตย์แล้วป้าดาเอ้ยไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้หวัดไม่รู้ เป็นหวัดหรือไม่รู้ว่าติดโควิดหรือไม่รู้อะไรแน่ไม่แน่ใจ2 อาทิตย์แล้วยังไม่หายเหมือนกันเลย แต่ว่ามันไม่มีน้ำมูกไหลไม่มีไอมันลงคอแล้วก็ลงปอด แต่ปอดวันนี้ดีขึ้นแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วดีขึ้นเมื่อคืนนอนแล้วก็ไม่ได้ตื่น ตอนกลางคืนก็ถือว่าหลับยาวไปเลยไงโชคดีมาก <coughs> แต่คืนนี้ไม่แน่ใจเพราะเริ่มมีอาการแบบ กลับคืนมา ไม่รู้โรคอะไรของเขาเนี่ย จะหวัดก็ไม่หวัดจะ ไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ใช่ไอจะ โควิดหรือเปล่าก็ไม่เชิง ไม่รู้ก็เป็นอะไรของเขาเนาะ ทำให้มันคลุมเครือมุมคลุมเครือเรามารำคาญเด้ แล้วน้ำหนักลดไปตั้ง 2-3 กิโลไป น้ำหนักลดตั้ง3 กิโลนะเหลือ55น่ะ จาก60มาจากเมืองไทย60ตอนนี้เหลือ55แล้ว คิดดูอ่ะเป็นหวัด2 อาทิตย์เองนะสวลดน้ำหนักไม่ต้องไปออกกำลังกายหรอก เป็นหวัดก็ลดน้ำหนักเฉยเลยอ่ะ ชีวิตเนาะพี่น้องเอ้ย เอาแน่นอนเลยดูอากาศก็ที่นี่อากาศแปรปรวนมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณทักทาย5 วันแล้วจ้าโอ้5 วันก็อีกอาทิตย์หนึ่งแหละป้าดาถ้าไม่ได้พักผ่อนนะ ก็ต้องอีกอาทิตย์หนึ่ง นี่ไม่ได้พักผ่อนมันก็เลยไม่หายเร็วไง2 อาทิตย์แล้ว วันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งแล้ว <coughs> มันคลุมเครือคลุมเครืออยู่ดีแต่ปอดไม่เป็นไรวันนี้รู้สึก ช่วงปอด หลอดลมปอดขึ้นมาที่คอมันโล่งรู้สึกดีขึ้น แต่ว่ามันคลุมเครือคลุมเครือน่ารำคาญไม่ใช่หรอกมันรำคาญมันไม่สดชื่น เนาะ มันเป็นอะไรกันแน่ เสมหะก็ไม่เยอะ เหมือนเมื่อวานนี้เสาร์อาทิตย์นี่สลบทั้งวันเลยนอนอยู่บ้าน กลางคืนก็ไม่ได้นอนทั้งคืนไหม มีเมื่อคืนนอนตั้งแต่ทุ่มยันตี 5ตื่นไปทำงาน ก็หลายชั่วโมงอยู่ แม้พอเราจะกลับบ้านแค่นั้นหน้ามืดไหม ตลกไหมคนเราก็เลยแผ่เมตตาซะหน่อยนึงก็ยังชั่ว แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์อยู่ที่ทำงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปก็ต้องไปแผ่เมตตาให้เขาอีก ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้แผ่เมตตาด้วยไง ทำจิตแค่ทำจิตให้สงบเฉยๆแต่ไม่ได้แผ่เมตตา เนาะ เนาะป้าดาเนาะป้าดาแผ่เมตตาเยอะๆเด้อ โอ้ยปวดหัว เมื่อวานแดดดีมากว่าจะออกไปไหนก็ออกไม่ได้นะพี่น้อง ออกไม่ได้ ออกไปแล้วมันเสี่ยงไง วันนี้ทำงานก็สดชื่นอยู่แต่พอ เลิกงานแม่ ลดน้ำหนักไปตั้ง3 กิโล 4 กิโล 5 กิโลแล้วมั้ง ท้องนี่ที่เคยฝึกกล้ามเนื้อท้องเอาไว้เห็นชัดเลยตอนนี้ <laughs> ไขมันลด <laughs> สวฝึกกล้ามท้องไปโชว์ให้ใครเห็นเนาะอยากจะโชว์ให้สาวๆเห็นเนาะสวกล้ามท้องสวย <laughs> สมัย ไม่วัยรุ่นหรอก30 กว่าๆแล้วสมัยนั้นนะใส่แต่เสื้อ เอวกุด โชว์ท้อง <coughs> เสื้อเอวสั้นเสื้อเอวลอยเขาเรียกเสื้อเอวลอยใช่ไหมเห็นแวบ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 อะสมัยนั้นอะ ช่วงนั้นไม่มีแฟน แต่งยังไงก็ได้ แต่ว่าไม่ได้แต่งตัวโป๊ แต่งตัวเซ็กซี่เขาเรียกแต่งตัวเซ็กซี่เสื้อผ้าถูกๆราคาถูกๆแต่มาแต่งให้มันเซ็กซี่ได้พี่น้องถ้ารู้จักแต่งตัวนะไม่จำเป็นต้องไปมีไอ้แบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรหรอกเสื้อตลาดนัดนี่แหละถ้ารู้จักแต่งมันก็จะเซ็กซี่ได้ เสื้อเชิ้ตก็แต่งตัวเซ็กซี่ได้ มันอยู่ที่คนอยากแต่งแบบเซ็กซี่นะไม่ต้องไปเอาโป๊หรอกแต่งตัวโป๊มัน แค่นั้นแหละอันตรายเนาะ บ่นให้ฟังได้ยินกันไหมเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรจะคุยคุยไปเรื่อยเปื่อย คุยกันขับรถหลับ ขับรถหลับใน <laughs> เมื่อวานนี้ว่าแดดดีเนาะจะได้ออกมาเดินเล่นไลฟ์สดข้างนอกแดดดี ดีก็ไม่ได้ทำอีก <sighs> อาการร่อแร่เมื่อวาน วันนี้ก็มาทำงานอีกคิดดูดิเมื่อตอนกลางวันเห็นไหมว่าจะถ่ายคลิปก็ไม่ได้ถ่ายแล้วนะอาหารนะลืมสนิทชิดเชื้อ ได้ถ่ายอยู่แค่มันอบมันเทศนะ อบน้ำตาลแค่นั้นเอง ก็จะไปลงช็อตเนาะ ไม่ได้ทำคลิปยาว เอาอะไรกับสวแม่พอเป็นสวนะลืมหน้าลืมหลังเลยนะ ตั้งสติตั้งสติ พยายามตั้งสติไม่ให้ลืมหน้าลืมหลังนะ ตกลงมันจะฝนหรือจะหิมะคืนนี้รอดูกันเด้อท้องฟ้ามืดตึ๊บแบบนี้ บวก 1.5 แล้วขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวก เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวก วันนี้มาเร็วก็เลยไม่มืดเพิ่งจะ3:10เองตามหลักนี่ 3:30ออกมามืดตึ๊บ <sighs> หาวนอนเร็วแท้วันนี้ ไม่ดื่มกาแฟตอนบ่ายไง กาแฟฟรีก็ไม่ดื่ม เราทิ้งขยะกันเนาะ อากิจังเลิฟสี่สวัสดีค่ะคุณอากิจังขอบคุณนะคะ ไม่ทราบคุณอากิจังเนี่ย บ้านผู้ใดเนาะ ถ้ายังไม่เป็นเพื่อนก็ไปเป็นเพื่อนกันนะคะ พูดแล้วหูอื้อเลยเนี่ยตัวเองอ่ะ หูยังอื้อตื้ออยู่เนี่ย ความที่มันหวัดมันกำเริบ คืน14 นาทีจากที่ทำงานมาบ้านเนี่ยทางเข้าบ้านแล้ว14 นาทีเองไม่ได้ไกลมากใกล้ๆ <coughs> โชคดีมากเลย อากิจังใครเคยเป็นเพื่อนกับคุณ โอ้ ยหาวนอนเฉยเลย หาไม่เจอนะคุณอากิจังเนี่ย พิมพ์ไม่ขึ้นเนาะ ขึ้นบ้านใครก็ไม่รู้แหละ โอเค ไปฝากคอมเมนต์หลังบ้านกันแล้วกันเนาะ <coughs> หูอื้อหูอื้อตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านกันแล้วนะคะพี่น้อง <coughs> จะเข้าบ้านกันแล้ว ฝันดีนะครับป้าดา น้องกวางและคุณทั้งหลาย ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเนาะ ตอนนี้เราเข้าบ้านเดี๋ยวเราก็ลงไลฟ์เลย เราไม่ได้ไลฟ์นานเนาะ หูอื้อพี่น้องเนี่ย หูอื้อตื้อเลยพูดแล้วเหมือนไม่ได้พูดเลย หูอื้ออยู่เนี่ย <coughs> เดี๋ยวไปบ้านก็ต้มน้ำอุ่นดื่มแหละ ขอบคุณนะคะ ลงไลฟ์ก่อนเนาะ บ๊ายบายนะคะ กำลังใจจากไปแล้ว โอเค บ้านเรามันขึ้นเนินไง ฝันดีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ